คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกับเซียนนอกอตคายอีกเช่นเคยครับ วันนี้วันพุธที่ 11 มกราคม 2566 เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลคาราบาวคัพ รอบ 8 ทีมสุดท้ายกันครับ ระหว่าง นอตติงแฮม ฟอเรสต์ กับวูฟแฮมตัน ซึ่งจะเตะในเวลาบ้านเรานะครับ ตี 2:45 นาทีในค่ำคืนนี้นะครับ เรามาดูความน่าสนใจของ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ครับ เจ้าถิ่นกำลังอยู่ในอันดับที่ 15 ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ เสมอ 1 ชนะ 2 แพ้ 2 รอบที่แล้วครับ เอาชนะแบล็กเบิร์นครับ ผ่านเข้ารอบมาได้ แต่ทีมตอนนี้ก็มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่เหมือนกันครับ ส่วนฟอร์มการเล่นเฉพาะในบ้าน 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไม่แพ้นะครับ ถือว่าได้ดีพอสมควร ฟอร์มในบ้านนะครับสำหรับฟอเรสต์ จุดเด่นก็คือเขาในบ้านก็แน่นอยู่ครับ แข็งแกร่งอยู่ในบ้าน แล้วก็ มีตัวเล่นที่วิ่ง สู้ฟัดดีครับ เกมกระชับ นะ แต่เจอในระดับเดียวกันน่า จะเอาอยู่ครับสำหรับฟอเรสต์ เรามาดูทางด้านทีมเยือนกันครับ ทีมเยือนวูฟแฮมตันอยู่อันดับที่ 19 ของพรีเมียร์ลีกครับ ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 รอบที่แล้วเอาชนะจิลลิงแฮมมาครับ ทีมจากลีกทูผ่านเข้ารอบมานะ แต่ได้โค้ชใหม่นะครับ ช่วงนี้วูฟก็เลยดูดีมีทรงขึ้นเยอะ อาจจะไม่ได้เห็นผลนะครับ แบบพลิกหน้าพลิกแบบพลิกมือหน้ามือหลังมือ แต่ตอนนี้ก็สามารถสร้างปัญหาให้กับทีมอื่นๆได้เหมือนกัน เช่นที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่วันนี้ครับ กดเสมอลิเวอร์พูลเกือบชนะด้วยนะดีนะ ลูกนั้น เขาเป็นล้ำหน้า แต่มองยังไงก็ เหมือนจะไม่ล้ำแล้วต้อง <laughs> วูฟมีทีเด็ดนะครับ ต้องระวังให้ดีวูฟ มาดูทัศนะต่อไปครับ จากการพบกัน 5 ครั้งหลังสุดนะครับ เป็นทางฝ่ายทีมเยือนที่ทำได้ดีกว่า โดยชนะไป 4 นัด และทางฝั่งเจ้าบ้านชนะเพียง 1 นัดเท่านั้น จากฟอร์มการเล่นที่เห็นนะครับ รูปแบบการเล่นของทั้งสองทีม มองว่าดีขึ้นกว่าเดิม ตั้งแต่ตอนช่วงเริ่มต้นฤดูกาลนะครับ ทางเจ้าบ้านช่วงนี้อาจมีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามารบกวน จึงมองว่าทีมเยือนน่าจะมีโอกาส หรือใครได้ประตูก่อน ทีมไหนได้ประตูก่อนมีโอกาสชนะครับ ฟันธงทีเด็ดครับ วูฟแฮมตันเฉือนชนะฟอเรสต์ครับผม สำหรับคลิปนี้วันนี้อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือจะร่วมกันทายผลเข้ามาก็ใต้คลิปนี้เลยครับคอมเมนต์กันเข้ามาครับว่าผลน่าจะออกมาประมาณไหนนะครับวันนี้ผมเซียน น.เกาะตาข่ายขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ